เรียนออนไลน์ได้ความรู้คู่ความสุขที่นี่โรงเรียน Srisawangvong สนุกกับวิชาคณิตศาสตร์ มีรูปแบบและสื่อการสอนทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย ทำการสอนโดยคุณครูออนอนงยกสกุล ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ การร้อยพวงมาลัยก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง วันนี้มีคนสั่งเป็นจำนวนมาก ด้วยความเหนื่อยล้า แม่ค้าเลยเผลอหลับไป ฝันว่าตัวเองได้เป็นเจ้าหญิงดอกไม้
ณ เมืองแห่งดอกไม้ เหล่าดอกไม้กำลังผลิบานต้อนรับฤดูร้อนที่แสนอบอุ่น และที่นี่เองก็เป็นที่อยู่ของเจ้าหญิงดอกไม้ผู้ใจดี เช้าวันหนึ่ง เจ้าชายแห่งสายลมก็พัดมาชวนเจ้าหญิงดอกไม้ไปเที่ยวด้วยกัน
เจ้าชายสายลม พัดมา นำพา ความเย็น มาให้ ทุ่งหญ้า ป่าเขา ดอกไม้ ยิ้มให้ เจ้าชาย สายลม สวัสดีจ้าเจ้าหญิงดอกไม้ วันนี้ฉันจะชวนเธอไปเที่ยวที่แปลงดอกไม้ของคุณยายใจดี ไปกับฉันไหมจ๊ะ
ไปสิจ๊ะ
อ่า อ่า
แล้วครูก็มา
ว้า
อย่างนี้
โอ้ย
ครูมาแล้ว
โอ้ย
ครูมาแล้วแต่ว่ายัง
โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ที่ไหนเนี่ยอุ้ย เผลอหลับไปนิดเดียวเองเมื่อกี้ โอ้ย
ครูคะ
ว้า
ครูไม่หัวเลยคะ
เมื่อกี้เผลอหลับไปนิดเดียวอ่ะฝันดีจังเลย ฝันว่าได้ไปเป็นเจ้าหญิงดอกไม้ ได้ไปเต้นรำกับเจ้าชายสายลมด้วยใครฝันเหมือนกันบ้างเลย ใครเห็นเจ้าหญิงดอกไม้กับเจ้าชายสายลมบ้าง เห็นไหมคะ จ๋าเมื่อกี้เผลอหลับไปค่ะนั่งร้อยมาลัยอยู่ดีๆนั่งร้อยมาลัยอยู่เพลินเลยค่ะเผลอหลับไปตื่นมาตกใจ อุ้ยเมื่อกี้ใครเห็นเจ้าหญิงบ้างโอ้คุณครูสวยมากเลยค่ะรับไหมคะมาลัย
น้อง
อ๋อ รับไหมคะรับไหมคะมาเลยค่ะมาเลยมาเลยมีหลากหลายแบบให้เลือกเลยนะรับไหมคะรับไหมคะ1 พวง10 บาท2 พวง20ละ
รับ
รับค่ะเอามันตารับค่ะน้องสายลุงรับไหมคะลูก
ไม่รับค่ะ
ไม่รับค่ะที่บ้านไม่มีอนุภารับไหมคะ10 บาท10 บาทค่ะ รับค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณครูจะมีพวง
เลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะลูก number one ใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ เด็กๆจ๋าเปิดหนังสือคู่เลยค่ะลูกเปิดหนังสือคู่เลย นะคะ เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ เด็กๆเลือกมาเลยแล้วเด็กๆก็จะได้ทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หนังสือ หน้า85ค่ะลูก
แล่นออกไปจากลานจอดรถ7 คันเหลือรถ0 คัน
เหลือรถ0 คันใช่ไหมคะคำตอบของเราก็คือ0นั่นเอง7 ลบ 7ก็คือ0ใช่ไหมคะในใส่คำตอบเลย
6ครับ
6ครับต่อไปน้องเตชินน้องเตชินครับ น้องเตชินข้อ4ครับลูกข้อ4 3 ลบ 3
3 ลบ 3 ลบ 3 เหลือ0ใช่ไหม
0ครับ
เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วย
เปิดไมค์แล้ว
3 ลบ 3เท่ากับเท่าไหร่ครับ
0ครับ
0ครับ น้องฟ้าใส
7 ลบ 3ค่ะ
7 ลบ 3ค่ะ7 ลบ 3เท่ากับเท่าไหร่คะฟ้าใส
4ค่ะ
4ค่ะคิดว่าตอบถูกไหมคะคิดว่าตอบถูกไหมคะ1 2 3ปริ้ง ถูกต้องค่ะเก่ง
เห็นครับ
น้องต้นกล้าเห็นไหมครับลูก
เห็นครับ
8 ลบ 3 8 ลบ 3เท่ากับเท่าไหร่คะ
2ค่ะ
9 ลบ 7เท่ากับ2ค่ะน้องอัญญาว่าถูกไหมคะลูก1 2 3ปริ้งถูกค่ะนะคะถึงแม้ว่าเด็กๆกำลังจะนั่งรถไปทำธุระกับผู้ปกครองเด็กๆก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ไปควบคู่กันได้นะคะ เด็กก็สามารถที่จะนั่ ฟังคุณครูพี่ฝนสอนได้นะคะ การเรียนรู้ของเราไม่มีขีดจำกัดนะคะเด็กๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หากเด็กๆอยากจะเรียนรู้ เด็กๆก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ เห็นไหมคะเวลาเด็กๆนั่งรถไป ป้ายที่อยู่ริมถนนนะคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถฝึกอ่านคำว่าวันนี้ป้ายนี้เขาเขียนว่ายังไง ป้ายตรงนี้ที่สี่แยกไฟแดงตรงนี้เขาอ่านว่าอะไรนะคะ เด็กๆสามารถอ่านได้ สวัสดีค่ะ Goodbye. See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะก่อนจากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Bye bye ค่ะ Bye bye. Goodbye. See you tomorrow นะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ค่ะ
Bye bye ค่ะ
สวัสดี
รัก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 ไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงแต่แรงแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง